เร็วเร็วเร็ว มาดูควายลงน้ำ
น้องเตชัสมาดูควายอาบน้ำเอ้ยเอามาใหม่สิ สวัสดีครับ
ตาจะหลับแล้วนะ
น้ำเลยเพิ่งตื่น
อ๋อ
อ่ะเพิ่งจะตื่นได้ไหมพอห้านาที
เฮ้ย เฮ้ย
ขี่รถไฟไปไหน
ขี่รถไฟไปไหน
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปเที่ยวที่นู้น
ที่นู้นคืออะไร
มาดูควายเล่นน้ำเร็ว
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ควายน้องต้นข้าว
น้องเตชัสมาทำอะไรมาดูควายอาบน้ำ
มันไปไม่ได้เลย
ระวังระวังระวัง
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ระวังระวัง
มันหาหาแม่มัน เออ
มันไม่กล้าลงนะบัวมันบาดนะ
ไม่ใช่มันหาแม่มันกินอยู่สระนู้น
เออไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเออ
แม่แม่แม่
ไม่มันจะลงแล้วต้นข้าวได้นะออกนะ
ต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าว
เฮ้ยนายออก
มันหาแม่มันไม่เจอ
อืม
โน่มันอยู่สระโน่น เกลือไปต้นข้าวถ้ามันวิ่งไม่จุดเบรกต้นข้าวเต็ม
เต็มเลยต้นข้าว
ถ้ามันไม่เบรกเมื่อกี้เต็มเลยนั่นน่ะ
มันมองไม่เห็นไง
มาดูได้มาดูสระใหญ่นี่ เห็นไหม
เห็นแล้วไปแล้ว หาแม่มันไม่เจอ
หาแม่มันไม่เจอ นี่ตรงนี้ ต้นข้าวมาแล้วต้นข้าวต้นข้าว โอ้ยหมักบัวเลย
ว้าวอยากขี่จังเลย
ต้นข้าวเล่นคนเดียว โน้นไปหาน้องนั่น ไปมาเดี๋ยวยายเอาควายเข้าคอกก่อน มาดูข้าวครับพี่น้องดู มาดูข้าว ข้าวเพิ่งตัด ตัดแล้วก็สูบน้ำเข้านะครับ ครับ รถมารถมาไปรถไป ไปเข้าบ้านเข้าบ้านรถมา